หลังจากที่เพิ่งกลับมาจาก Mardi Himal Trek ที่เนปาลยังสดๆร้อนๆ ก็เลยอยากมาทำรีวิวช่วงที่แบบว่าความรู้สึกมันยังแบบเฟื่องฟูอยู่ในอกค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าทำไมเหตุผลที่เราเลือก Mardi Himal ก็หลักๆนะคะ ก็คือ Mardi Himal เนี่ยเป็นเส้นที่ใช้เวลา trek น้อยมากก็คือแค่ 4 วันเท่านั้น เพราะงั้นคนที่มีเวลาแบบ 6 วัน 7 วันเนี่ยก็สามารถทำ trek ที่เนปาลได้ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือมันความสูงจากระดับน้ำทะเลที่จุด base camp เนี่ยมันสูงถึง 4,500 เมตร ซึ่งก็คือมากกว่าที่ ABC ซะอีก เพราะ ABC จะอยู่ที่ 4,130 เมตรค่ะ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือวิวสวยมากแบบอู้คือไม่ได้สวยแค่ข้างบน คือข้างบนเนี่ยคือมันสวยมากแบบว่าเฮ้ยเราเหมือนเดินบนสันเขาแล้วรอบๆก็คือเป็นภูเขาเป็นเทือกเขาที่มีแบบหิมะมี glacier อะไรเงี้ยอยู่รอบๆทั้งหมดเลย แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็สวยด้วยเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบป่าชื้นๆแล้วมันเหมือนป่าในเทพนิยายที่มันเขียวๆชื้นๆอะไรเงี้ยทั้งทางเกือบทั้งทางเลย แล้วก็ข้อ 4 ก็คืออากาศมันไม่หนาวมากถ้าเทียบกับเส้นอื่น เพราะงั้นเนี่ยคือข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องแบกของเยอะ เพราะว่าพออากาศมันหนาวเนี่ยก็ต้องทำให้ของมันเยอะขึ้น แต่ว่าอันนี้คืออากาศมันก็สบายๆอย่างวันที่เดินช่วงกลางวันเนี่ยก็คือสามารถใส่แบบเสื้อยืดได้ มันจะหนาวแค่ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยที่เราต้องแบบใส่แจ็คเก็ตใส่เสื้อกันหนาว เพราะงั้นคือของเราก็จะเตรียมไปน้อยสำหรับคนที่แบกเองก็คือมันไม่หนักมากค่ะ ข้อที่ควรพิจารณาก็คือว่าสำหรับที่นี่นะคะด้วยความที่แบบมันเป็นเส้นทาง trek ที่เปิดมาใหม่ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกความจริงก็คือ 87 ปี แต่ถ้าเทียบกับพวก ABC หรือว่า EBC ที่เปิดมาแบบหลายร้อยปีอะไรเงี้ยคือมันก็ถือว่าค่อนข้างเป็นน้องใหม่ เพราะงั้นคือสิ่งก่อสร้างตอนที่เราไปคือมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น คือมันก็มีเป็นแคมป์ก็คือเป็นฐานที่เราค้างแคมป์แรกก็คือ Forest Camp ซึ่งอยู่ที่ความสูง 2,500 เมตร ก็คือเดินวันเดียวถือทะลุยอดดอยอินทนนท์ไปแล้วจ้า แล้วก็วันที่ 2 เราไต่ขึ้นมาอยู่ที่ High Camp เลย ก็คือ High Camp คือจุดที่จะขึ้นไป Base Camp ในวันถัดไปแล้ว เพราะงั้นก็คือ High Camp เนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเล 3,500 3,500 แล้ววันถัดไปก็คือเราขึ้นไปที่ Base Camp เสร็จแล้วก็เดินลงมา แล้วก็เดินกลับเลยค้างที่ Low Camp 1คืน เสร็จแล้วก็กลับถึงพื้นในวันถัดไป อันนี้คือ itinerary ทั้งหมดที่สำหรับการ trek ค่ะ ก็คือ 4 วันจบ ก็ที่ต้องเตือนหน่อยก็คือว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยมี Wi-Fi ก็คือจะมีแค่แคมป์แรกคือ Forest Camp พอขึ้นมาที่ Low Camp หรือว่า High Camp ก็คือตามแบบ Tea House ก็จะไม่มี Wi-Fi ให้ใช้แล้วสำหรับคนที่ซื้อซิมไปเนี่ยมันก็จะมีพอให้ใช้ได้บ้าง แบบว่ามีเป็นช่วงๆสัญญาณลิบๆลีๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่ารับข้อความได้แต่ว่าส่งไม่ได้ เพราะว่าเน็ตมันแย่มากจริงๆ ตัดไปที่ part ถัดไป เราจะมาพูดเรื่องการเตรียมของ ก็จริงๆแล้วของคือไม่จำเป็นต้องเอาไปเยอะเลยก็ได้เพราะว่าที่นี่ไม่หนาวคือจริงๆเราก็อาจจะแนะนำแค่แบบเสื้อยืดสักนิดหน่อยตัว2ตัวใส่ซ้ำเอาอะไรเงี้ย เสื้อกันหนาวสัก1ตัวแจ็คเก็ต1ตัวกางเกงขายาวจริงๆก็2ตัวเราก็ว่าพอที่ต้องเตรียมไปก็แบบเสื้อในเกงในอะไรเงี้ยแต่คือสำหรับเราเราก็ ใส่ซ้ำเอาอะไรอย่างงี้คือมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบคือมันแค่4วันเพราะงั้นคือแบบความเน่ามันก็ไม่ได้มากมายเกินขนาดนั้นเราก็ยังรับตัวเองได้อยู่ ส่วนของที่ต้องมีก็ที่แนะนำก็คือไม้ pole หรือว่าไม้ trekking ซึ่งรู้สึกว่ามันจำเป็นมากๆเพราะว่าเวลาที่แบบเราเหนื่อยล้าหรือเราเดินไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือมันก็ยังแบบช่วยทำให้เราเดินต่อไปข้างหน้าได้โดยที่ ไม่ลำบากนักความจริงก็ลำบากแหละเพราะว่าตอนนั้นคือแบบเหนื่อยเหนื่อยจนแทบหมดแรงแล้วแต่ก็มันก็ดีกว่าไม่มีมาก อย่างที่2ก็คือไฟฉายคาดหัวเพราะว่าวันที่เราขึ้นไป ขึ้นจาก high camp ไป base camp เนี่ยคือเราจะต้องออกตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะขึ้นไปเพราะว่าอย่างเราเนี้ยเราขึ้นไปที่ base camp นะด้วยความที่แบบศักยภาพอ่อนแอมากก็คือเราขึ้นไป <laughs> คือระยะทางแค่5กิโลเมตรจาก high camp ไป base camp เราใช้เวลาไปกลับออกตี 4กลับมาตอนเที่ยงวันใช่ก็คือ 12 นาฬิกา นั่นแหละคือระยะทางไปกลับก็10โลไปอย่างเดียวก็5โลแต่ว่าคือมันใช้เวลานานมากเพราะพออยู่บนนั้นแล้วเราหายใจไม่ค่อยได้แล้วคือเดินแบบ เดิน29อย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยแล้วก็หอบแฮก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 ก็เลยต้องพักเพราะงั้นคือมันก็เลยใช้เวลานานสุดๆต่อไปคือการเตรียมตัวก่อนไปซึ่งจริงๆแล้วมันมีแค่สิ่งสำคัญแค่2อย่างเท่านั้นอย่างแรกก็คือการออกกำลังกายไปก่อนล่วงหน้าซึ่งจริงๆแล้วตอนอยู่ไทยเนี่ยเรา ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วคือ 3-5 วันต่อสัปดาห์เลยแต่ว่าคือตอนไปก็ยังรู้สึกย่ำแย่มากนะเพราะว่าเดินไม่ไหว <laughs> เดินไม่ไหวแล้วก็งอแงใส่ไกด์ด้วยงอแงแบบว่าเราลงกันเถอะเราลงกันไหมไปแค่ viewpoint ไหมอะไรเงี้ยแต่แบบไกด์ดีมากไกด์ดีมากจริงๆ แต่เดี๋ยวค่อยพูดนะส่วนเรื่องที่2ก็คือเรื่องเงินเพราะว่าการ trek เนี่ยคือจริงๆมันก็ถ้าเราไปเที่ยวเนปาลเฉยๆมันก็อาจจะใช้เงินไม่เยอะมากแต่พอไป trek เนี่ยเงินที่ใช้ก็จะมากขึ้นนิดนึงเพราะว่า มันก็ราคาแพงขึ้นตามระดับความสูงเนาะ <coughs> แต่จริงๆมันก็ ถือว่าไม่ได้ เยอะขนาดนั้นนะอาหารพอขึ้นไปแบบบนเขาอะไรเงี้ยก็จะประมาณ500-600 500-600รูปีเนปาล ก็คือประมาณแบบมื้อละ100กว่าบาทซึ่งก็ ยังอยู่ในช่วงที่แบบรับได้อะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ค่าครองชีพปกติในเมืองเนี้ยมันค่อนข้างต่ำเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นประเทศที่ ค่อนข้างยากจนเพราะงั้นคือเงินที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าคืออย่างน้อยๆก็ต้องมีสักแบบ 3-4 หมื่นถึงจะไปได้ค่ะต่อไปจะพูดถึงของที่ไม่จำเป็นต้องเตรียมที่แบบว่าเราเตรียมไปแล้วเรารู้สึกว่าเตรียมไปทำไมวะก็คืออย่างแรกคือถุงนอนแต่คือตอนแรกเราถามไกด์ว่าถุงนอนเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าเพราะเราเห็นที่แบบทุกแคมป์อะไรเงี้ยคือเขาก็มีถุงนอนให้เราก็เลยถามไกด์แต่ไกด์ก็บอกว่าคือถ้า ถ้าในช่วงที่มันเป็นแบบ trekking season แล้วคนเยอะๆ ห้องเต็มอะไรเงี้ย คือเขาจะไม่ค่อยให้ ผ้าห่ม เหมือนที่เราไปแต่คือเราไปคือเราได้ผ้าห่มหมดเลย เพราะงั้นคือถ้าไปช่วงที่แบบมันเป็นหน้า trekking อ่ะก็อาจจะไม่ได้ผ้าห่มหรือว่าต้องขอผ้าห่มเพิ่มเอา เพราะงั้นคือไกด์ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเตรียมมาก็ดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์ข้างบนเนี่ยเป็นแบบไหน แต่คือสำหรับเรานะคือถ้าผ้าห่มที่แคมป์มีให้เราว่ามันเพียงพอ ถ้าในกรณีที่เขามีให้นะ คือถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากแบกถุงนอน0องศาที่มันหนักแบบโล2โลอะไรเงี้ยไปเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่แบบแบกของเองด้วย มันเลยทำให้รู้สึกว่า น้ำหนักโล2โลเนี่ยก็มีค่ามากๆ เพราะว่ามันหนัก ตอนที่เรายิ่งเหนื่อยมันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าการไปคนเดียวเนี่ยคือมันก็สำหรับเราเรามองว่ามันดีมาก คือเราไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ คือเราไม่ได้สัมผัสความรู้สึกของการไปต่างประเทศคนเดียว โดยที่ไม่มีเพื่อนคนไทยไปเลย มานานมาก ครั้งล่าสุดก็คือแบบสมัยไปแลกเปลี่ยนที่อิตาลีตอนแบบม.4 ซึ่งมันก็นานมากๆแล้วแบบจะ10 ปีแล้วอะอันนี้เหมือนได้แบบระลึกถึงความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วอ่ะข้อดีก็คือข้อแรกเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ภาษาเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก เพราะว่าด้วยความที่แบบมันไม่มีเพื่อนคนไทยเลย แล้วเราอยู่กับไกด์ซึ่งเป็นคนเนปาลซึ่งเขา ก็คือเราพูดเนปาลไม่ได้เนาะเราก็เลยต้องสื่อสารภาษาอังกฤษกับเขาตลอดเวลา เพราะงั้นเราเลยรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ เพราะว่า เออมันไม่ได้พูดไทยเลย อย่างที่สองก็คือเราได้ถามในสิ่งที่เราสงสัยทั้งหมด คือถ้าเราไปกับเพื่อนคนไทยเนี้ยเราก็อาจจะแบบเออเมาส์มอยนู่นนี่นั่นกันเฉยๆ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้ถามไกด์แต่ว่าคืออย่างอันนี้เรามี อะไรเราก็ถามด้วยความที่มันมีกันแค่สองคนด้วยมั้ง เออเราก็เลยต้องแบบมันสถานการณ์มันก็force ให้เราต้องคุยกันเนาะ แล้วก็อย่างที่สามคือ มันได้เพื่อนต่างชาติมากกว่าการไปเป็นกลุ่ม เพราะว่าตอนแรกเราคุยกับพี่คนหนึ่งที่แบบค้างโรงแรมที่เดียวกันตอนที่กาฐมาณฑุ ซึ่งเขาไปกับเพื่อนคนไทยอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาเออเนี่ยได้คุยกับเพื่อนต่างชาติบ้างไหมมีชาติอื่นเจอบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาก็พูดมาว่าแบบเออเนี่ยไม่ได้คุยเลย ซึ่งเราก็คิดว่าเออมันน่าจะเป็นเพราะว่าเออเขาไปกับกลุ่มเขาอะไรเงี้ยพอไปถึงนู่นมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องแบบคุยกับคนอื่น แต่อย่างเราเนี้ยคือพอเรามาคนเดียวเราก็เลยได้คุยกับ คนชาติอื่นที่แบบเออเขามาคนเดียว อย่างเช่นแบบเอออย่างเราเนี้ยเราก็เจอคนสิงคโปร์คนอิสราเอลหรือว่าแบบ คนอังกฤษอะไรเงี้ยก็มีที่เข้ามาทักแบบ เออเหมือนมาคนเดียวด้วยกันอะไรเงี้ยเออเขาก็เข้ามาทักเข้ามาชวนคุย ซึ่งเรารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันได้มากกว่าการไป หลายคนที่แบบเป็นคนไทยเกาะกลุ่ม เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้ feel นี้เลย เพราะว่าพอเราเห็นเขาเห็นเรามาเป็นก้อนเลยเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาทัก แล้วก็ ข้อสุดท้ายเป็นข้อคิดที่เรารู้สึกว่าเราได้จากทริปนี้ คือ หลังจากกลับมาจากเนปาลรู้สึกว่าเราอ่อนแอมาก จริงๆก็รู้สึกตั้งแต่ตอนที่ trek อยู่ เพราะว่าคือมันก็มีหลายกลุ่มที่เดินแซงขึ้นไป ในขณะที่แบบเรายืนหอบอยู่ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่อนแอมากทั้งที่ที่ไทยเราแบบว่า เราดูเป็นคนแข็งแรงอะแบบเพื่อนๆชมว่าเฮ้ยเราวิ่งแบบวิ่ง full marathon หรือว่าแบบเราเล่นไตรกีฬาหรือแบบปั่นจักรยาน100 โลอะไรเงี้ย แต่พอไปอยู่นู่นคือด้วยความที่ระดับความสูงมันไม่ใช่ที่เราเคยชินด้วยมั้ง แล้วความแข็งแรงของเราที่มีอยู่ที่นี่มันกลายเป็นแบบ ความอ่อนแอทุกอย่างกลายเป็นอ่อนแอไปหมดแล้วมันทำให้เรางอแงใส่ไกด์มากๆ เพราะว่าเรารู้สึกไม่ไหวแล้ว แต่คือไกด์เขาก็น่ารักนะเขามองว่าแบบเนี่ยเรายังไหวเขาก็ยังพูดตลอดว่าเนี่ยแบบ เราเห็นคุณแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าคุณยังเดินไหวอยู่ เพราะงั้นคือเขาลากเราไปถึงแบบ base camp จนได้ทั้งที่ตอนแรกมันมีจุดแบบ viewpoint อะไรเงี้ยที่อยู่ก่อน base camp ซึ่งตอนแรกเราขอเขาว่าเนี่ยเรามาแค่ตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าคือคนส่วนใหญ่ก็จะพูดกันว่าเอ้ยไม่ต้องไปหรอก base camp เพราะว่า base camp เนี่ยมุมมันก็เหมือนมองจาก viewpoint นั่นแหละตอนแรกเราก็เลยบอกไกด์ว่า เราหยุดกันแค่นี้ก็ได้เนาะเราแบบพอใจแล้ว มันมีประโยคนึงที่ไกด์พูดแล้วแบบ เราไปต่อก็ได้วะ คือตอนที่ไกด์บอกเราว่า <coughs> เนี่ยพรุ่งนี้ถ้าคุณอยากไปพรุ่งนี้คือมันก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังเดินกลับกันแล้วเพราะงั้นอ่ะคือถ้าเป็นวันอื่นอ่ะคือคุณก็ไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วนะเพราะว่ามันคือวันที่เรากำลังเดินทางกลับ เพราะงั้นนี่คือวันเดียวที่แบบว่าคุณสามารถไปถึง base camp ได้ เราก็เลยแบบ ก็ได้วะคือไหนๆก็แบบถ่อขึ้นมาถึงเนี่ยคือเหนื่อยขนาดนี้มันก็ควรจะไปให้ถึงแหละก็เลยตัดสินใจว่าเดินไปก็ได้ ซึ่งจาก viewpoint ไป base camp เนี่ยในระยะทางแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยเราใช้เวลาเดิน2 ชั่วโมงกว่า <laughs> ตลกตัวเองมากมันแบบมันสักแบบ โลเดียวอะไรเงี้ยโลเดียวแม่งเดิน2 ชั่วโมงครึ่งจะบ้าตาย อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ที่จะพูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องไกด์สำหรับเราเรามองว่าไกด์สำคัญสำคัญมากๆเลยไม่ใช่แค่แบบเรื่องการติดต่อสื่อสารให้เราอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าสำหรับเราเขาเป็นแรงผลักดันให้เราเดินต่อคือแม้ว่าเราจะงอแงใส่เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คือเขาก็แบบ handle เราได้ดีมากแล้วเขาก็ เหมือนทำให้เราฮึดสู้แบบเอ้ยไปต่อหน้าไปให้ถึงจุดหมายนี่แบบคือคุณมาทริปนี้เพื่อจุดหมายของคุณที่นี่นะแล้วแบบคุณจะละทิ้งมันไปได้ไงอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกได้ว่าถ้าเราไม่มีไกด์มา <coughs> โอ๊ยเจ็บคอ คือถ้าเราไม่มีไกด์มาเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถมาถึง base camp ได้แน่ๆ เพราะว่าเราถอดใจไปตั้งแต่เดินวันแรกวันที่2แล้วก็วันที่3ที่ขึ้น base camp ก็รู้สึกว่าแบบ โหมันเหนื่อยมันล้ามันหนักทุกอย่างมันแบบหนักไปหมด แต่ว่าเพราะว่ามีไกด์นี่แหละก็เลยแบบว่าไปถึง base camp ได้รูปสวยๆที่ base camp แบบ oh my god แล้วมันก็แบบมีป้ายข้างบนว่าแบบ base camp ก็แบบโอ้ ฉันมาถึงแล้วสินะ นี่สินะ base camp นอกจากนั้นมันเป็นการสนับสนุนอาชีพของคนท้องถิ่นคนเนปาลอะไรเงี้ยเพราะว่าเนปาลเนี่ยเขาก็มีรายได้จากการ trekking เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นการที่เราแบบสนับสนุนไกด์ที่ไม่ใช่ไกด์เถื่อนอะไรเงี้ย มันก็เป็นการนำรายได้เข้าสู่ประเทศเข้าสู่ชุมชน ซึ่งเราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าไหนๆเราไปเยี่ยมชมประเทศเขาอะไรเงี้ยเราก็ควรจะสนับสนุนหรือว่าสร้างรายได้ให้กับ คนเนปาลด้วย สุดท้ายนี้เราก็จะมาความจริงมันก็หลายสุดท้ายแล้วแหละ เราก็จะมาสรุปทริปทั้งหมดว่าเราค่อนข้าง พอใจกับทริปนี้มากๆ วิวสวยทุกอย่างดี เราก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะมากสำหรับการ trekking ความจริงก็ไม่น้อยเพราะว่าเราไปคนเดียวเราจะโดนชาร์จทุกอย่างแบบว่าเป็นค่าคนเดียว แต่คือไกด์ก็รวมราคามาให้แล้วแหละตั้งแต่ต้น ทั้งหมดนี้ถ้าใครมีอะไรหลังไมค์ก็ถามเข้ามาได้แล้วเราก็จะแปะลิงก์ของไกด์ที่เราบริษัทไกด์ที่เราใช้ไว้ให้ แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ตอบไวขนาดนั้น เพราะว่าเขาทำเป็นเหมือนแบบธุรกิจครอบครัวหน่อยๆ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะไป Mardi Himal นะก็คือแนะนำมากเพราะว่าวิว สวยมากคุ้มค่าใช้เวลาไม่เยอะ นั่นแหละทิ้งท้ายไว้เท่านี้ เป็นทริปเนปาลที่อยากให้ทุกคนได้ไป มีโอกาสก็ ไปมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไม่ได้รู้สึกเสียดายสักบาทหนึ่งที่แบบว่า จ่ายให้กับที่นี่พอเสร็จแล้วก็แบบเงินที่เหลือที่แลกมาทั้งหมดก็คือติปไกด์ไปหมดเลย เหลือเท่าไหร่ติปหมดกินข้าวแบบว่าติปทุกมื้ออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันโอเคนะเราไม่ต้องแบบเป็นคนรวยที่ไทยเราก็สามารถไปรวยที่เนปาลได้เพราะว่าทุกอย่างที่นู้นถูกมากโอเค ลาแล้วทุกคนสวัสดีขอให้ enjoy กับการไปเที่ยวแล้วก็ มีความสุขในปีนี้